เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วนะครับคันนี้ สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองรถปี ศูนย์ห้า นะครับ เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นเดินทางไกลได้สบายเล่มพร้อมนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทนี้เล่มครบเลย บอดี้เดิมๆบางๆสีอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆครับแต่โดยรวมแล้วก็ยังสวยตามรูปครับยังเงางาม ภายในสะอาดนะครับเกียร์ธรรมดาเข้าดี กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเบาะไม่ขาดแผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุดครับ รถสวยคุ้มเกินราคา ราคานี้แทบจะหาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ ปี ศูนย์ห้า สามหมื่นห้าพัน บาทเล่มครบเนี่ยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆเลือกซื้อกันประจำฝากกดถูกใจให้ด้วย คันนี้อยู่จังหวัดสระแก้วท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ภายในสะอาดสมบูรณ์ครบแอร์เย็นฉ่ำ เล่มครบ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีแอร์เย็นโดยรวมก็พร้อมใช้นะครับราคานี้เกินคุ้มครับ หายากเลยครับหาไม่ได้แล้วนะครับ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ